สวัสดีครับ Dr. Sport Channel วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัว Mont Blanc กันครับ ครับ สำหรับเจ้าตัว Mont Blanc อันนี้ เรียกว่า Altra ได้ออกแบบมาให้เป็นรองเท้าที่มีความสบายควบคู่กับความเร็ว คือสามารถใส่ได้ทั้งวันมีความสบายมีความกระชับนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักค่อนข้างเบามาก เราลองมาดูรายละเอียดลึกๆกันนะครับสำหรับเจ้าตัว Mont Blanc ตัวนี้ โอเค อันดับแรกมาดูที่ตัวผ้า Upper นะครับ ตัวผ้า Upper ตัวนี้จะมี 2 ส่วนคือด้านหน้ากับด้านหลัง คือตัวด้านหน้าเนี่ยจะเป็นผ้าที่มีความยืดหยุ่น แต่ว่ามีความกระชับนะครับ แล้วก็ระบายอากาศระบายน้ำได้ดีค่อนข้างบางนะครับสำหรับผ้าตัวนี้ จากที่ไปลองแล้วเนี่ยก็คือเวลาเปียกน้ำหรือว่าโดนน้ำเนี่ยก็ถือว่าแห้งค่อนข้างไว แล้วก็วิ่งในสภาพอากาศที่ร้อนเนี่ยถือว่าสบายเท้าพอสมควร รวมถึงตัวผ้าที่มีความยืดหยุ่นพอประมาณเนี่ยก็จะไม่รู้สึกอึดอัดเกินไป โดยเฉพาะสาย Ultra นะครับที่ต้องวิ่ง กับบนทาง Trail เนี่ยเป็นเวลาบางคนก็อาจจะวิ่งทั้งวันเนาะบางคนก็หลายชั่วโมงหลายสิบชั่วโมง นั้นความสบายของตัวนี้ถือว่าสอบผ่าน ส่วนด้านหลังตัวนี้จะเป็นผ้าที่เป็นลักษณะของ TPU ก็คือเป็นคล้ายๆกับผ้า กึ่งพลาสติกนิดนึง จะแข็งๆนิดนึงนะครับ ก็ระบายน้ำระบายอากาศได้ค่อนข้างดีมากสำหรับตัวผ้าด้านหลัง แล้วก็มีน้ำหนักเบาเช่นเดียวกัน โอเค มาดูในเรื่องของตัวพื้นนะครับ ตัวโฟมตัวนี้ จะเป็น Altra Eco ก็จะเป็นโฟมลิขสิทธิ์ของทาง Altra ที่ให้ความนุ่มเด้ง แล้วก็เป็นโฟมที่สูงที่สุดณตอนนี้นะครับสำหรับฝั่ง Trail ก็มีความนุ่มเด้ง พื้นตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 30 มิล แล้วก็ตัวพื้นด้านล่างเนี่ยครับตัวดอกของรองเท้า ก็จะเป็นตัว Vibram แล้วก็เป็น Vibram ที่มีความพิเศษคือ Vibram Lightweight ก็มีน้ำหนักเบา เบากว่า Vibram ทั่วไปอยู่ประมาณ 30% นะครับ ก็ดอกตัวนี้จะค่อนข้าง ลึก พอประมาณนะครับ ไม่สั้นเกินไปไม่ยาวเกินไป นั้นจึงทำให้ตัวนี้มันใส่ได้กับสภาพพื้นผิวโดยรวมส่วนใหญ่ โอเคสำหรับสีนะครับ ตอนนี้เจ้าตัว Mont Blanc จะมีตัวสีแดงดำนี้ทั้งของผู้ชายผู้หญิงที่เป็นสีเดียวกันนะครับ สองสีนี้ แล้วก็มีอีก2สี อันนี้จะเป็นสีของผู้ชายสีน้ำเงินแดงนะครับ แล้วก็สีของผู้หญิงก็จะเป็นสี Deep Teal เป็นสีน้ำทะเล ตอนนี้ก็จะมีอยู่ 4 สีนะครับ ผู้ชาย 2 ผู้หญิง 2 ราคาตอนนี้นะครับอยู่ที่ 6,250 บาท ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าในเรื่องของเทคโนโลยีที่ใส่มา แล้วก็การใช้งานความทนทาน ก็เป็นตัวเลือกที่เหมาะกับการที่จะเอาไปลองได้นะครับ ครับ ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและสั่งซื้อได้ทาง Dr. Sport Shop นะครับ ทั้งทางเพจและทาง Shopee ก็ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลย และอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ Dr. Sport Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้เราและทีมงานด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ